เดินด้วยท้อง
ไหนมันก็เลอะแล้ว มันไม่ได้ถ่ายรูปช่างมัน
หาข้าวกินกัน
มันเลอะเยอะมากเลย
ก่อนเข้าโรงแรม
หนักกว่าเก่า
ที่เรา เราเข้าโรงแรมเช้าเป็นพิเศษนะห้าโมงเสร็จๆก็
เอาลงก็ลงให้หมดแล้ว
ถึงโรงแรมเลย
ไม่จะกินข้าวก่อนไหม
เป็นวันแรก วันนี้เราได้กินข้าวเย็นตรงเวลา
ตรงเวลาด้วยมาถึงพอดีหกโมง
หกโมงเย็น
ก็ถือว่าโอ้ร้านอาหารส่วนใหญ่
นี่
ไม่ถ้าถ้ามันเปิดเช้ามันจะปิดสามโมงจำไม่ได้เหรอถ้าเปิดห้าโมงมันจะปิดสามทุ่ม
ร้านขายมอเตอร์ไซค์
เออ ที่นี่อ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์มาตามลูกอีก
ส่งถึงเช้าค่อยทำต่อก็ได้ไม่จำเป็น
นั่งรถมา เฮียถ้าอยู่ในในนั้นในที่พักมัน
กินอาหารไทยอีกนะครับ ไทยโลตัส คนเยอะเหมือนกันเนี่ย
โอ้อาจารย์ก็เกลี้ยงหมดแล้วอาหาร
กินจน หมดเกลี้ยงหมดแล้วอร่อยด้วยถ่ายเจ้าของร้านด้วยเขาเขาลดราคาให้นะเนี่ยเก็บแค่ร้อยเหรียญเอง เจ้าของร้านเป็นลาวนะฮะเป็นลาว อพยพมาประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ปี
ครับ
สี่สิบห้าปี
ครับ
เปิดร้านอาหารสามสิบหกปีแล้ว
สามหกปีแล้วนะโอเค
นี่เฮียเขา ลงยูทูบ
อ๋อ
เดี๋ยวเผื่อมีคนไทยมาได้
ครับ
ไม่ต้องค่ะอยากถ่าย เก็บจานเก็บจานมันไม่ต้องเก็บค่ะไม่ต้องเก็บค่ะจะได้จะได้รู้ว่ากิน
จะได้รู้
กินได้
อร่อยมาก
นี่ครับไทยโลตัสร้านอาหารไทยโลตัส
อร่อยเลยค่ะข้างบน
คัน
ข้างบน
ผ่านมาเจอศิลปะข้างถนน เพื่อนเราก็ถ่ายทันทีเลย
ไม่เอาข้างบนใช่ไหม
คืนนี้ เรานอนที่อัลบดีนะ ก็ ออกมาเดินเที่ยวนะ ชมตึกต่างๆ วิหารเนอัลบดี อ่าฮะของ วิหาร ในเมืองAlbury เอาละครับเช้านี้นะฮะเรา เราจะเดินทางเข้าเมืองหลวงนะครับ เอ่อความจริงเราจะต้องออกจาก บ้านตั้งแต่ออกจากที่พักตั้งแต่เจ็ดโมงแต่เราตื่นสายไปหน่อย ออกมาแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงแวะทานกินข้าวเช้าก่อนนะครับ ข้าวเช้านี่ แวะกินกลางทาง ประมาณ เอ่อตอนนี้ สิบโมง เกือบสิบโมงละเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงกี่โมงละ กี่โมงละเก้าโมงกว่าสิบโมงมั้ง
สิบโมงครึ่งจะ
อ๋อสิบโมงครึ่งแล้วได้กินข้าวเช้าสิบโมงครึ่งไป เอ่อจะเข้าเมืองนี่ผ่าน
เข้าเขา
อ่าเข้ามีสะพานโครงเหล็กสวยงามมาก
ถ่ายข้างนอก
ซอวันเรียกร้องขอถ่ายรูปกลางสะพาน
มีซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยจอดได้เออเนี่ย
ชื่อชื่อสะพานด้วยนะอะไรเทมัก อะไรอ่ะ
เนี่ยใส่หมวกไม่ได้หรอกฟิว
เฮ้ยเร็วๆไม่มีรถไปยืนกลางสะพานเลย ใช่
เฮ้ยระวังรถนะ
แล้วอย่าลืมส่ง ไม่มีรถเลย สร้างเมื่อปีหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับสะพานนี้ ลูกทัวร์เจออะไรก็ถ่ายแล้วว่าคืนนี้จะไปถึงแคมเมล่ากี่ไอไปถึงเมืองหลวงกี่โมงโมง เดินทางไปตามนี้อีกสองกิโลเองแต่ลูกทัวร์ถอดใจแล้ว